รีวิว Nissan Almera วี แอล ค่ะ คันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งสวยๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะคะ สวัสดีค่ะเบลล่าค่ะ วันนี้เบลล่าจะพามารีวิวรถที่กำลังจะส่งมอบลูกค้านะคะ ลูกค้าท่านนี้เป็นลูกค้ามาจากเมืองทองธานีค่ะ สั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเบลล่าจะแต่งรถคันนี้ให้ลูกค้าแบบไหนบ้าง จะถูกใจลูกค้าท่านไหนบ้าง เดี๋ยวไปชมกันค่ะ สำหรับคันนี้ค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่งที่มีชื่อว่าชุดแต่ง AmotriZ นะคะ และด้านหน้าของชุดแต่ง AmotriZ นะคะ ตัวกันชนหน้าค่ะ เขาทำมาสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็ตัดด้วยขอบสีดำทำให้รับกับหน้ารถแล้วให้รถดูสปอร์ตมากขึ้น ข้างของเขานะคะ ก็มีตัดขอบสีดำรับกับด้านหน้าเหมือนกันค่ะ และที่สำคัญตัวชุดแต่งของเขามีเขียน AmotriZ ที่ด้านข้างของกระจกด้วยค่ะ และล้อแม็กของเราค่ะ เป็นล้อแม็กที่จากศูนย์เลยนะคะ เรามาทำปัดเงาทำเป็นสี two-tone ให้ลูกค้าค่ะทำให้เข้ากับตัวรถและรถดูสวยยิ่งขึ้นค่ะ และในด้านท้ายรถนะคะ ชุดแต่งชุดนี้ยังให้กันชนท้ายที่มีความสปอร์ตค่ะ เห็น diffuser ที่ชัดเจนค่ะ ตัดขอบสีดำทำให้ดูสวย รับกับตัวสปอยเลอร์สีดำด้านบนนี้ค่ะ มีให้แบบสวยๆอย่างนี้ค่ะ และในรุ่นนี้ค่ะตัว วี แอล เองจะเป็นตัวท็อปนะคะ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ที่มาพร้อมกับตัวรถอยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในตัวรถกันค่ะ ว่าภายในจะเป็นยังไงบ้าง ก่อนที่จะเข้าไปค่ะสำหรับนิสสันคันนี้เองมีระบบ keyless ด้วยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องกด ปุ่มเปิดรถจากรีโมทเลย ก็คือสามารถเปิดจากตรงนี้ได้เลยค่ะ แฮ่ สะดวกสบายและง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมด้านในกันค่ะ และภายในของคันนี้นะคะ กว้างขวางมากค่ะ สบายโปร่งนะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมกับ หน้าจอ ที่มากับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ค่ะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย Multi Function แล้วนะคะ แล้วก็เป็น Push Start แล้วค่ะสำหรับคันนี้ สวยๆ สปอร์ตค่ะ ครบครันค่ะสำหรับออปชันที่มีให้กับรุ่น Almera วี แอล นะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเบลล่ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง หก สี่ ห้า แปด ห้า ค่ะ หรือว่าใน channel ของเบลล่าเอง หรือเพจ Facebook ของเบลล่าเองค่ะ ยังไงแล้วเบลล่าฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เบลล่าด้วยนะคะ วันนี้เบลล่าไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย